ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้ลงไปบน Surface กันนะครับ ที่เห็นจากตัวอย่างเนี่ยผมได้เตรียม Surface ไว้แล้ว แต่ว่าจะมา บอกวิธีการทำดังนี้นะครับ ก็อันนี้เกิดจากการที่สร้าง plane ขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้แล้วก็เมื่อเราสร้าง plane เราไปที่ Modify แล้วเราก็ไปใส่ ความละเอียดนะครับ สมมุติว่าผมใส่ไว้สัก ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมก็จะใส่ Modify นะครับ Noise เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่ม Strength นะครับก่อนตอนที่เราทำงานตรงนี้นะครับ ที่เราจะสร้างวัตถุที่มีค่าตัวเลขต่างๆ อย่างนี้ผมใช้เป็นหน่วยเมตรเนี่ย เราต้องไปที่ Customize นะครับ แล้วก็ไปที่ Unit Setup นะฮะ แล้วก็กำหนด Unit แล้ว System ดังนี้นะครับ ก็เมื่อได้ Unit อีกทีนะครับ Customize Unit Setup แล้วก็อันนี้ผมใช้เป็น Metric ระบบเมตร System Unit ผมใช้เป็นหนึ่ง Unit เท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เพิ่ม Strength เข้าไปนะครับ เขาก็จะ เกิดอาการยับยุยี่ขึ้นมานะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Noise เข้าไปที่ Modify Noise ที่เราเพิ่งใส่ไปเนี่ย แล้วเข้าไปที่ Gizmo แล้วใช้คำสั่ง Scale นะครับ ดึงยืดหดอีกทีหนึ่งได้ อันนี้ก็จะได้ Surface มา ตามที่เราต้องการใช้คำสั่ง Move ก็ได้นะครับ ก็ดึงเข้าไปมานะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็จะปล่อยไว้ลักษณะนี้จะบีบจะบี้ลงให้แบนน้อยลงก็ได้ในแกน Z นะครับ ก็แล้วแต่ ถนัดอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ได้สร้าง rectangle ในโหมด Shape นะครับ ไปที่ Top View นะครับ แล้วก็สร้างทับ ไปอีกทีดังนี้นะครับ แล้วก็ใส่วัสดุเข้าไป โอเค นี่คือวิธีการเขียนตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเรามาปลูกต้นไม้กันนะครับ เราใช้ ตัว Forest Pack นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถ inbox เข้ามาเพื่อสอบถามได้นะครับว่าอยากได้ทำยังไงไลน์
ก็แอด
ไอ ดี เข้ามานะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ทางผู้ดูแลเขาก็จะ บอกวิธีการ ดาวน์โหลด แล้วก็ วิธีการลงแล้วก็วิธีการใช้อีกทีนะครับ วิธีการ install นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็ลองติดต่อไปที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ ครับ คราวนี้เรามาลองดูวิธีการปลูกดอกไม้ลงไปบน Surface นะครับ ในในตอนต้นเนี่ยผมได้เขียน Rectangle อย่างที่ในตัวอย่างไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราลงโปรแกรมอย่างถูกวิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมี Forest Pack ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย กดไปที่ พี เอฟ นะครับ แล้วก็ไป Select แบบต้นไม้และดอกไม้ที่เราเลือก ในที่นี้ผมใช้ Daisy ห้า นะครับ แล้วก็ให้ใช้เป็น Xref จาก Library นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Scene Material จริงๆแล้วให้ Ask User ก็ได้นะครับ หรือว่าให้ไป Replace แต่ถ้าไป Replace เนี่ยมันจะไปชื่อไปซ้ำ กดแล้วก็ Import Select นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปคลิกที่เส้น Rectangle นะครับ ปุ๊บ เขาก็จะถามว่า rescale unit ไหม แล้วกดโอเค เราก็ได้ต้นไม้มาเป็น dot นะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้ยังลอยอยู่ ยังไม่ได้แปะลงไปบน surface นะครับ ให้เราคลิกที่ต้นไม้ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ดอกไม้นะครับ แล้วไปที่ modify หลังจากนั้นเนี่ย หัวข้อที่เราจะใช้หลักๆ จริงๆ ก็จะมี geometry นะครับ distribution transform นะครับ แล้วก็ surface สาม ข้อนี้ สี่ ข้อนี้นะครับ ก็คือ geometry นะครับ ครับ หลักๆนะครับ ก็จะมี geometry นะครับ เดี๋ยวสร้างเข้าไปใหม่อีกทีนะครับ แล้วก็ select ผมจะเลือกเป็น Daisy ห้า ครับ แล้วกดเข้าไป กดโอเค ก็จะได้ Daisy ห้า มา หัวข้อหลักๆที่เราจะต้องสนใจเพื่อจะได้ต้นไม้แล้วก็ควบคุมเขาได้มีอยู่ ห้า หัวข้อนะครับ geometry นะครับ geometry นี่ก็จะเป็นหัวข้ออันนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถมาปรับหลักๆนะครับ ผมจะเน้นไปที่ตัว control หลักๆ เลยก็คือ scale นะครับ ผมจะใช้ global scale คือตัว control scale ทั้งหมดนะครับ คือบางทีเราสามารถใส่ต้นไม้อื่นแซมได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาดูหัวข้อที่สองคือหัวข้อ area หัวข้อ area ในที่นี้นะครับ เป็นการควบคุมตัวขนาด scale ของ distribution map นะครับ แล้วก็บันบอกตัวบอกให้เรารู้ว่าเราใช้อะไรเป็นตัวควบคุมขนาดบ้าง อย่างเช่นตรงนี้บอกเป็น rectangle นะครับ เพราะนั้นจริงๆแล้วเราเริ่มต้นจาก rectangle เราสามารถขยายเพื่อให้ต้นไม้เพิ่มขึ้นหรือลดลงได้จากตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะไม่แก้ area นะครับ จริงๆเราสามารถ modify โดยใช้พื้นพื้นฐานพื้นฐานคำสั่งเส้นมา modify ตรงนี้ได้ทีหรือลบออกแล้วสร้างเส้นใหม่และ add line เข้าไปใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมสร้าง rectangle ขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วไปที่หัวข้อ area ผมก็ add new spline area นะครับ เรา add เข้าไป ต้นไม้ก็จะได้มาอีกอันหนึ่งหรือถ้าไม่เอาก็ลบออกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นนะครับ เราก็มามาดูที่หัวข้อ distribution อันนี้จะเป็นหัวข้อสำคัญควบคุมจำนวนนะครับ แล้วก็ปริมาณของต้นไม้ที่เราจะใส่ไปนะครับ ก็อยู่ที่หัวข้อ distribution จะเห็นเป็น dot dot image dot นะครับ จริงๆแล้วมีรูปแบบในการจัดวางในหลาย ๆ รูปแบบด้วยกันนะครับ โดยใช้ map ขาวเทาดำนะครับ เป็นตัวควบคุมให้ต้นไม้เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ เดี๋ยวลอง preview ดูนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มีต้นไม้ อยู่ในพื้นที่ดังนี้นะครับ โอเค จริงๆแล้วต้นไม้ตัวนี้จัดอยู่ในสเปซนะครับ ของห้องนะครับ นี้นะครับ เอาละ แต่ต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยยังธรรมชาติไม่ได้อยู่ นะครับ เราไปดูหัวข้อ distribution กันต่อ ผมจะ เลือกให้โดนนะครับ ตัว ต้นไม้ของเรานะครับ เจ้าตัว forest ของเรา จริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยยังไม่ได้เกาะอยู่บนพื้นนะครับ นะครับ ยังไม่ได้เกาะอยู่บนพื้น ถ้าเราหมุนดูแบบในมุมสามมิติดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขายังลอยอยู่ ในมุม perspective อาจจะยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าในบางมุมอาจจะยังไม่ได้ อันนี้ผมต้องเอาเส้นที่เป็นตัว controller ของตัว ดอกไม้นี่มาด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลองจริงๆใช้แมปนี้ก็ได้ เพราะต้นไม้ก็มีปริมาณที่ดี แต่เราผมจะกลับไปที่ ตัว full อีกทีนึงนะครับ ตัว full คือเต็มเลย เต็ม space นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ dense จะกลับไปที่ dense <coughs> ที่กลับมาที่ dense ก็เพราะว่าเราสามารถควบคุมปริปริมาณขนาดจาก map ได้นะครับ โดยไปไปเพิ่มที่ density unit นะครับ ก็ใช้แบบ density unit ก็ได้นะครับ ก็เอาไว้ control ปริมาณนะครับ อันนี้ ถ้าใช้ full ก็ได้ ถ้า full ก็ ควบคุมขึ้นอยู่ขนาดปริมาณนี้เหมือนกัน สังเกตว่าเขาจะเรียงเป็นระเบียบนะครับ อันนี้ ผมจะใส่เป็น patch หนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายสเกลนิดนึงจะได้ไม่แน่นมากนะครับ ต่อไป เราก็มาดูที่ surface <coughs> จริงๆในที่นี้ เราใช้ตัวเส้นนะครับ เป็นตัว ควบคุม ค่าในแกน x y เพื่อหมายถึงว่าขนาดกว้างยาวสูงของปริมาณต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ surface เพื่อเข้าไปไต่ลงบนพื้นได้นะครับ ตอนนี้เขาเขาลอยอยู่บนค่า x y บนค่า z ที่บนเป็นเป็นค่าค่าระดับ z ที่เท่ากับเส้น spline สีชมพูนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถกด add เข้าไปนะครับ ที่หัวข้อ surface แล้ว add surface เข้าไปต้นไม้ก็จะไปเรียงอยู่ ตาม surface ดังนี้นะครับ นะครับ เพื่อความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ครับ แล้วก็มาดูในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือหัวข้อ transform transform เนี่ย เวลาเราจะใช้เราต้องเปิดก่อนหัวข้อ transform ตรงนี้นะครับ หัวข้อแรกคือที่หัวข้อ translation ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการขยับค่า x y จากแนวแกนเดิมที่มีอยู่ครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ปรับเพราะว่าปรับไปก็เราใช้ค่าเดิมอยู่แล้วก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นค่า rotate สังเกตว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเขายังอยู่หมุนอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับ ผมจะเปิดค่า rotate โดยการลบค่า rotate x rotate y rotate แต่ว่าค่า rotate z ที่ ศูนย์ ไปถึง สามร้อยห้าสิบเก้า หรือ สามร้อยหกสิบ ในความเป็นจริงแล้วก็โอเคนะครับ กด enable ทีนี้ต้นไม้แต่ละต้นก็จะหมุนในทิศทางที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ต่อไปผมจะ ต่อไปผมจะเพิ่มค่านะครับ ให้ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีขนาดเล็กลงกว่าปริมาณเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีขนาดใหญ่เพื่อให้เกิด variation ของขนาดในช่องนี้นะครับ แล้วกด enable นะครับ บางทีต้นใหญ่เนี่ยเราอาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ แล้วต้นเล็ก อย่างตรงนี้มันเกินเบาะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิมจะได้ไม่เกินเบาะนะครับ แต่แต่ตัวที่ตัวที่เล็กก็ให้เล็กลงนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าดูจากสายตาและด้วยปริมาณตอนทำงานตรงนี้เนี่ย ผมก็จะไปที่ distribution แล้วก็ลดขนาดพิกเซลต่อ unit ให้น้อยลงเพื่อให้ต้นไม้เยอะขึ้น <coughs> ดอกไม้นะครับ ขอโทษนะครับ หรือเราจะใช้เป็น patch สองดีโอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ต้นไม้เบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับต้นไม้บนบนเทอเอ่อบน contour ได้นะครับ แล้วก็สร้างป่าเองได้สังเกตว่าจะไม่ค่อยหนักนะครับ สามารถเพราะว่าตัวนี้มันเป็น proxy ถ้าเรามามองในมุม perspective เนี่ยก็จะพอดีกันนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ ถ้าดูว่าต้นไม้เตี้ยไปหรือยังไงเนี่ย เราก็มาเพิ่มให้เขาใหญ่ขึ้นได้นะครับ โอเค ก็ถ้ายังไงสนใจตัวนี้นะครับ สนใจตัวปลั๊กอินตัวนี้ ก็ติดต่อไปที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวบอกว่าติดต่อสอบถามอยากได้ตัวปลั๊กอินปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน Library จะมีต้นไม้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ปลูกป่าได้อะไรได้นะครับ ในอย่างตัวอย่างเนี้ย